สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือมาขุดน้ำบ่อเพราะว่าเขาสิกินน้ำน้ำนี่น้ำห้วยบ่ได้มันเปื้อนเนาะมันเปื้อนๆบ่มีสารเคมีแต่มันเปื้อนๆมันมีสัตว์มีหยังใส่อาศัยอยู่ทางทางเทิงพุ่นแล้วก็เขาจำเป็นต้องขุดน้ำบ่อจกน้ำบ่อแล้วก็จักหน่อยเราสิพาพี่น้องทุกคนครับเบิ่งวิธีการมันเนาะพี่น้องวิธีจกนี่เราก็ทำการยกแห่ยกทรายออกมา
น้องนุ่นมาหาอ้ายแน่นี่สบายดีนะนี่สบายดีน้อง
สบายดี
น้องนุ่นฮู้บ่ว่าเคยอยู่บ้านน้องนุ่นเคยเฮ็ดบ่การขุดน้ำบ่อนี่
บ่บ่บ่ขุด ขุดแต่อันน้ำบ่ออันที่แบบว่าเป็นอัน อันอยู่หน้าดินหั้นน่ะแบบว่าเราเห็นน้ำมันผุดออกมาอยู่แล้วเราพากันขุด
อ่า
แต่ว่าบ่เคยขุดแบบนี้
อันนี้คือเพิ่นสิเฮ็ดแหล่งไว้ให้กินน้ำนี่คือสิเฮ็ดแหล่งไว้ให้กินน้ำนะครับนี่คือวิธีการเดี๋ยวบ่าวเอกก็สิขออนุญาตคุณครูบ๊อบถ่ายคลิปนะครับเพื่อที่จะเอาภาพบรรยากาศเราเนี่ยให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งว่าวิธีการสิเอาน้ำมากินมาใช้เป็นจั่งใดมาครับครูบ๊อบ
โดย
จากสายน้ำธรรมชาติแบบนี้ครับนี่ครับน้ำไหลจากธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะเปลี่ยนจากน้ำที่บ่สะอาดนะครับจะเฮ็ดให้มันกลายเป็นน้ำที่สะอาดนะครับนี่คือวิธีการดำเนินชีวิตของพี่น้องทางอ่าชนเผ่ากะมุนะครับเนาะ
โดย เพราะว่าอาศัยน้ำตัวนี้แหละแบบในการตักใส่ในการต้มหุงสิเอาน้ำอันนั้นใส่เลยมันบ่ได้
ครับหนึ่งหลักคุณครูบ๊อบอย่างที่อยู่ประเทศไทยเนาะ
โดย
เครื่องกรองน้ำทุกชนิดเลยคุณครูบ๊อบครับเพิ่นก็สิมีหินกรวดพวกนี้หินทรายพวกนี้แหละที่จะใช้ในการเป็นเครื่องกรองน้ำมิฉะนั้นแล้วนี่คือหินทรายของจากธรรมชาติทั้งหมดแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นครับ
แน่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอานำกันยาวๆ
Bye, bye, bye.
อืมน้องดาวครับสวัสดีครับน้องดาวเคยเฮ็ดแบบนี้บ่อ้ายถามแหน่เฮ็ดเป็นบ่
ก็เป็น
นี่คือวิธีการอ่า
แต่ว่าตอนยังน้อยเดะ แต่ว่าตอนนี้บ่
บ่ค่อยเฮ็ดแล้ว
แม่น
เออมันเอาเอาหยังแหน่มาใส่
ต้องขุดให้มันเลิก
เออ
แล้วก็
อาๆนี่ขุดแล้ว
เอาน้ำขุ่นออก
อา
เอาน้ำขุ่นออก แล้วก็เอาก้อนหินที่มันงามงาม
อืมๆ
มาใส่ แล้วก็ท่าให้
เออ หาจั่งใดเอานั่ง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 อ่าอ่านั่งนั่งนั่งเดี๋ยวอ้ายอ้ายสิเบิ่งเด้อนี่ นี่คือวิธีการในการขุดน้ำบ่อครับพี่น้องครับ นี่เลยนี่เอาเอาบรรยากาศนำกันให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนำกันครับ
เออพี่น้องอันนี้ก็
นี่คือเป็นการหาแหล่งน้ำโอ้
น้องดาวกำลัง
อันอันอัน
ทำบ่อพี่น้อง
อันนี้คือเอาลงไปอัดติ
แม่น
เออ
อัดบ่ให้ก้อนหินน้อยๆนี่
มันเจียลงเออคัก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 เอาเอา
คือที่ที่เห็นนี่นะ ที่นอกแขนไทย
ในทำการนำบ่อก็ต้องได้ล้างหินให้สะอาดใส่เพื่อเอามาหินอันนี้ใส่กันเจือนแม่นบ่น้องดาว
แม่น
บ่ครูบอกถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่มันสุดยอดอีหลีเดะเนี่ย
เคยเห็น
อ่าพี่น้องเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งว่าน้ำจากน้ำแดงๆเนี่ยจะกลายเป็นน้ำที่ใสสะอาดเลยนะครับแล้วก็กินได้เลยแม่นบ่พ่อกินได้เลยแม่นบ่น้องดาว
ใส่ก้อนหินเกิน
เอออ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งนำกัน
เด้ก็ได้องค์ลาเรียนไหน
เออ ต้นเรียนกี่กัน อยู่ในเรียนล่ะ
เอาหยังมา
อือฮึ
เอาน้ำออกบ่
แม่
เฮ้ย
อันนี้ก็จะแม่นน้ำสร้างบ้านสมพรพี่น้องเอ้ยว่าปกติก็เฮ็ดแบบนี้พี่น้องเนาะก็คือว่าเวลาน้ำนองน้ำใหญ่น้ำขุ่นเราก็สามารถไปเจาะแบบนี้เด้พี่น้อง
เอามือ
อืม
เจาะแบบห่างๆนะบ่าวเนาะ
อืม
ก็สิพากันกินแบบนี้พากันตักอาศัยแบบนี้เด้
อื มเอาเอาเอา
เออ
เปื้อนบ่ล่ะคันเปื้อนเดี๋ยวสิเฮ็ดก็ได้
บ่
เฮ้ย
<laughs>
มันมันกลางสิดอกแกมันกล้าลิ้วกลางเนี่ยเราก็อ้วนเลย คือคือเชื่อกัน
มาพวกเจ้า
ครับผม
จับให้แหน่ช่วยหน่อยเด้อ
ใช่ไหม
ผมผม
เป็นพระเอกให้เลย
มาผมสิช่วยน้องดาวเฮ็ดเวียกก่อน
ตัวนี้มัน
เอาเอาตัวนี้ลงลงลงใต้ติ
อืม
ของพื้นติ
อืมล้างล้าง
บ่น่าจะไหนก็ได้
ล้างออกใช่
บ่ทายนำ
บ่ให้น้ำออกก่อนเนาะ
ซาอมมือซา
เอ้ยคักเว้ย
มือภาษาอมจมูก
เบิ่งพี่น้องครับเราสังเกตเบิ่งว่าวิธีการแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้ครับขุดแล้วเราก็สิเอาตัวนี้ใส่นะครับเพื่อที่จะบ่ให้น้ำมันออกนะครับบ่บ่บ่ให้อันขี้ดินมันเจือนลงนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้
อันนี้ใช่บ่นี่โอ้โหขอโทษครับ บ่บ่ซอยเขาเราก็ยังเฮ็ดให้เขาพังอีกอยู่แม่นบ่
นี่เนาะอันนี้ก็บ่าวไทยแล้วก็น้องดาวแล้วก็คุณครูบ๊อบเนาะที่เพิ่นกำลังสร้างบ่อน้ำเนาะบ่อนั้น
เออ สสังเกตเบิ่งครับท่านผู้ชมครับ
บ่ น้ำสะอาดเนาะ
น้ำที่มันสกปรกเพิ่นสิขุดหอมออกไปจั่งซั้นแล้วก็น้ำที่สะอาดก็สิค่อยแทรกซึมเข้าไปแทนบ่
อ๋อ อืม
เครื่องกรองน้ำธรรมชาติเดะนี่เต็มไป
อันครูบ๊อบประมาณประมาณจักอันจักจักชั่วโมงฮอดชั่วโมงบ่มันสิหมดน้ำ
บ่
บ่
ขุ่น
บ่บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอดจ้ะ
บ่ฮอดหวะ
บ่ฮอด บ่
อ๋อ
นี่พวกนี้
โอ้มันสิถึงน้องมันถึงน้องกูบ่เบิ่งดูพุ่นน่ะ
คือฮอด
นี่คุณครูบ๊อบน้องดาวเนาะกำลังเฮ็ดบ่อนที่แบบเฮาสิเฮาสิกินน้ำเนาะมื้อนี้แบบเฮาบ่ได้เอาน้ำดื่มมาหั้นน่ะบ่บ่ได้เอาน้ำมาเนาะก็เลยแบบพากันมาขุดบ่อน้ำแบบนี้เนาะคุณครูบ๊อบก็เป็นคนแบบว่าเ
โคโคเอาใส่
เอาซ้ายบ่บัดนี้
ป็นคนสร้างเลยเนาะ
เอาซ้ายบ่บัดนี้
คนสร้างบ่อ
เออเอาอันที่นี่ธรรมดา
เอาเอาหินอันนี้บ่
แม่แม่นเอามาใส่ไหม
มามา
เออ
อืมโอ้โฮ
เออ
นี่ต้องได้ช่วยกันเนาะถ้าบ่มีน้ำกินมื้อนี้ตายเลยตายเลยเอาเอาหยังแด่นี่อ๋อแบบนั้นหวะ
ดาวเราถ้าน่ะเพื่อนเอาดมเอาดม
โอ้ เขารักเพื่อนนะต้องได้ช่วยกันหลายคน
โอ้ยวิถีชีวิตที่แท้จริงเด้นี่บ่ได้ปรุงแต่งเลย
อันนี้ก็เลยเนาะ
เอาดม
อืม
โอ้โฮ
พอแล้วอยู่ลุมพอแล้วใส่เสียง
ให้อยู่แคม
อืม
บ่บ่ให้มันมีขี้ทรายประมาณนี้หวะ
แม่น
อืมก็ว่าน้ำจึงสะอาดดีเนาะ
ไปตัวไปยิง
คุณ นะเต้นะ
ไปคือ
เดี๋ยวปะปะไว้มันก็น่าสิใส่ละมั้ง
เอาน้ำขึ้นออกมันมีอันนี้
ได้อยู่มั้ง
ตัว
จอกหรือจอกจอกนี่
จอกหวะ
ไปเดี๋ยวมาชมนำกันก็มาคือรอดวะ
อืมเอาแล้ว
มันก็บ่รอดละสิ
อืม
มีก้อนเดียวอยู่นี่ใส่หัวเขานี่
เอ้าตักดื่มน้ำคุณนี่เลย
ท่านผู้ชมครับเบิ่งเบิ่งตักตักน้ำขุ่นตัวนี้ออกเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงไปมันย้อนกลับไม่ได้
แม่น
โอ้หาสรุปตัวนี้ได้ว่าเขา
แล้วมันจะได้ จะได้มันเต็มแล้วมันก็ไล่ไปพุ่นเดี๋ยว
เออเอา ขอบคุณครับ
เว้ยซ้ำ
นี่ อันนี้ก็แม่นวิถีชีวิตแบบโอ้โฮเนาะ แท้ๆนี่ได้เหมือนกัน อันที่เขาอาศัยแบบอยู่แบบนี้เนาะ
นั่นนั่น
เออ
อันนี้จะมันชีวิตจริง
น้อง น้องดาวเคยมาขุดแบบนี้บ่
บ่แม่นจะได้สร้าง ภาพสร้างละครอันนี้
เคยขุดแต่ยังน้อยแต่ว่าใหญ่มาก็ บ่ค่อยได้ขุด
บ่ค่อยได้มาขุดเนาะ
แม่น
ส่วนหลายก็ขุด อั่น จากพ่อแม่บ่หรือว่าคนอยู่ในบ้านขุดแล้วก็ใช้ร่วมกันเนาะ
แม่น
เห็นบ่
มีหลายบ่อเดะ เราขึ้นมาตามห้วยนี่
ช่วงหน้าฝนมันมัก
เห็นบ่เริ่มแล้วเห็นบ่เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วบ่ใส
เริ่ม เริ่มใสขึ้นแล้ว
เรื่อยๆเห็นบ่ จัดการเลยนะ เปิดใส่เลยนะ
นี่
ปะไว้ก็บ่ได้ติน้องดาว
บ่บ่
เฮ้ไปเรื่อยๆบ่
มีแต่มีแต่เราจะสะออกเรื่อยๆๆๆๆให้มันนั่นน้ำเพราะว่าเพื่อว่าน้ำใสจะมาทดแทน
อื ม
นะมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่
ก็จะ
บ่าวเอซีเอาให้เบิ่งยาวๆเลยครับท่านผู้ชม
ได้แล้ว อืม มีแต่แบบนี้แหละ นี่ก็คือการขุดน้ำบ่อเนาะเพื่อ ใช้อยู่
เออใช้
เฮาสิกินเฮาสิมีหยังน่ะเพราะว่าเรา
ใช้ใช้ในชีวิตประจำวัน
เฮ้ย สังเกตเบิ่ง
นี่
สังเกตเบิ่งสังเกตเบิ่ง เฮ้ย เฮ้ย สุดยอดอ่ะ ดม โคตรสุดอ่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งได้ครับ
เป็นคนมาขุดน้ำบ่ออยู่ที่นั่น อ่าเป็นเป็นที่ขุด
ผมสิให้พี่น้องเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไป ไปเรื่อยๆครับเอายาวๆเลยคลิปนี้ให้พี่น้องเราได้เห็น จนกว่าน้ำที่จะพร้อมใช้งานได้เลยครับ จัดการแม่โค ตุ้ย จัดการแม่น่ะ
เย็นเนาะอย่าง
ปล่อยให้มันนอนเล่นให้ยังเสียน่ะ
จึง
เอามันมาฆ่าค่ะแม่
เนี่ยเราบ้านจึง
เออปัดแล้ว
เมื่อไกตั้งนี่ตื้อ อาทิตย์เรื่องอะไรตุ้ยมันก็นู่นนี่
คือสามารถตักกินได้เลยมันบ่
หือกำลังแล้วเด้ มันได้แล้วเด้
มีหยังให้ซอยบ่ มีหยังให้อ้ายซอยบ่
บ่
<laughs>
นี่ชมนาคนขุดน้ำบ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละตัวแท้ตัวจริงพี่น้อง ชีวิตตัวจริง บ่แม่นสร้างภาพพี่น้องเอ้ย
อย่างที่บอกครับว่านี่แหละสายน้ำนะครับน้ำไหลอยู่จั่งซี้บ่ครับเราบ่สามารถกินตัวนี้ได้เพราะว่าหนึ่งล่ะปนเปื้อนจากหยังหลายๆอย่างนะครับเราจึงได้มาเฮ็ดเครื่องกรองน้ำแบบนี้นะครับเพื่อที่จะใช้งานไว้ถ้ากินนะครับ อันนี้อันนี้กั้นไว้ให้มันให้มันซึมติ
บอกกันบ่ให้มันเข้าไปพุ่น
อ๋อ นี่
กัน กันนกกันไก่
ครูบ๊อบฉลาดอีหลีว่ะ
ยาหันน้ำ
สมกับได้เป็นครูตัว
ไป
<laughs>
ตอนที่ยังน้อยนี่น้ำใหญ่เรามักไปขุดอยู่แคมแบบนี้พี่น้องเราก็สิพากันเฮ็ดเรียนอันนี้เนาะส่วนหลายก็สิแม่นอ่าครูบ๊อบเนาะไปเฮ็ดเวลาน้ำขุ่นนี่ทุกๆเทื่อนี่ต้องแม่นครูบ๊อบนี่เป็นผู้ไปจัดการก่อน
ครับ
หลังจากนั้นหมู่บ้านก็สิพากันหลั่งไหลเข้ามา
เออ มากินน้ำบ่อบ่อครูบ๊อบขุดหั่นติ
มาตักมา แม่น
เอ
พากันมาตักมาอาศัยน้ำหั้นเพื่อว่าไปครัวคบครัวกินอยู่เรือนก็เนื่องมาจากอ่าอันนี้เนี่ยอันน่ะวิธีของอ่าแบบสร้างขึ้นแบบ
อ เออ ครับ
อ่ากลั่นกรองโดยธรรมชาติเนาะบ่จำเป็นจะใช้กรองน้ำ
ครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งระยะห่างนะครับ ระยะห่างจากอ่าสายน้ำกับบ่อประมาณนี้นะครับ พี่น้องต้องใต้ดินเนาะน้ำมันซึมได้นะครับ มันก็สิสามารถซึมไปออกบ่อณตรงนั้นเลยนะครับ นี่เนาะ
พอแล้วน้อยก็ไปแห้งเปิ้ลก็แล้วเว้ย
เห็นบ่เริ่มแล้ว
เรียกว่าเจอกันนะ
เริ่มใสละเห็นบ่พี่น้องสังเกตเบิ่งมันเริ่มใสขึ้นใสขึ้นละเห็นบ่
ใสขึ้นแล้วนี่
เอ้าแต่ก่อนที่มันตกอยู่พื้นหั่นบ่กวาดก็ได้ติฝุ่นที่ตกอยู่พื้นหั่นปล่อยให้มันนอนเลยแม่นบ่
แม่น
เออ
เริ่มแล้ว
เอากินไหมเอาเอาน้ำอ่างก่อนใจเย็น
มันจะแห้ง
อาตึงมือกลวกนั่นแหละมั้ง
ถ้าบ่าวเฮ็ดเกาะได้แล้วก็สิซ้ำเงินซื้อโทรศัพท์นะที่กรอที่ลงโง่โง่ครับ
ไปละเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
ชื่อเตรียมชื่อที่นะไปคนละเสียแน่
น้ำมันก็สิไหลเข้ามาหลายกว่านี้อยู่บ่ครับครูบอกครับ มันสิดาวคือน้ำมันสิไหลไหลจนล้นออกพุ่นน่ะติแม่นบ่ไหลเรื่อยๆแม่นบ่
แม่น
แม่นแต่แนวนี่นำมันก็ขึ้นแล้วอี
เอ อ
มันโนพอโนซอยก็จักหน่อยก็มาเบิ่งว่าจักหน่อยมัน
ปะไว้ก็ได้เนาะน้องดาวเนาะ
อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวจังจัง
พอแล้วจักหน่อยก็มาเบิ่งจักหน่อยจักหน่อยมา
ครับรอประมาณอีกจักยี่สิบนาทีเนาะ
แม่น
รอรอเบิ่งก่อน
พอแล้วโนเอ้ยก็มา
นะ ครับประมาณประมาณยี่สิบนาทีผ่านไปครับพี่น้องครับน้ำของห้องก็สีสีใสแบบนี้ไหมพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่น้ำสีใสแบบนี้ครับคือขี้เงี่ยก็สิตกอยู่ข้างใต้นะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งตรงนั้นมันก็สิไหลออกแม่นบ่ครับ
ใส่เลย
อืม
คือน้ำตรงนี้ซึมเข้ามาเรื่อยแล้วก็น้ำที่มันนี่ก็สิไหลเรื่อยๆคือสะอาดเลยครับในตรงนี้อ่ะซิมเบิ่งก่อนน้องดาวกินบ่นี่ครับนี่นี่เลย
น้ำ น้ำแบบเราขุดใหม่ๆเนาะสดๆร้อนๆ
แม่นครับแม่นสามารถกินได้เด้
ก็คือกะทิอะโนเว้ยก็กะทิ
เอ้ยบ่อ่ะพี่น้องอ่ะลองเบิ่ง
ลองเบิ่งสิหมดบ่ <laughs> ว้าน้ำเตื้อยไหลน้ำเสมอ
ลำ <chuckles> ลำเสมออมเลยอมสมพร
น้องนนตี้
<chuckles>
<laughs>
อืม
กินกันเด้อ
เอาเอาไปน้องนุ่นครับ
เหล้าขาวเลยนี่พี่น้อง
<chuckles>
ไว้กินหน่อยนึงเด้อ
เป็นไงเอาน้ำก้อนมาใส่ก็สิแซ่บเนาะ
แม่น <chuckles>
<laughs>
คือน้ำมันแหละกินน้ำ
อ่ะพี่น้องครับคุณครูวับนั่งลงจากหน่อยนะครับ หลังจากที่
หนูไปลงกีบัดเบือยานี่
เฮาก็ได้เอาขบวนการตั้งแต่เริ่มต้นในการขุดนะครับจนจากน้ำขุ่นๆนะครับ
อืม
กลายเป็นน้ำใสนะครับอย่างที่บอกครับพี่น้องครับ คืออยู่ตรงนี้ครับหนึ่งล่ะ ปัจจัยในการที่ซื้อน้ำตุกหรือว่าน้ำขวดเลยเนี่ยแทบที่จะบ่มีครับเพราะว่าอยู่นี่บอกตรงว่ากล้าว่าได้ว่าว่าอยู่อยู่บ้านนอกเนาะขออนุญาตเอิ้น
แม่น
ว่าบ้านนอกนะครับเนาะ
แม่นแม่น
บ้านผมเองกับผมก็เป็นคนบ้านนอกคือกันนะครับ คือได้ห่างไกลจากตัวเมืองแน่นะครับแล้วก็กำลังหลักๆ คือปัจจัยในการซอกอยู่หาเงินเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยหลายนะครับเนาะเพิ่นจึงจำเป็นทุกทุกครัวเรือนอยู่นี่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หลังคาเรือนนะครับประชากรประมาณเกือบสองร้อยแล้วมั้งเนี่ยลูกเต้าเหล่าหลานหลายๆคนน่ะเพิ่นซึ่งได้กินน้ำแบบนี้แหละครับพี่น้องครับอาศัยสายน้ำค่ำน้ำเลยนี่แหละเป็นเครื่องอุปโภคและก็บริโภคนะครับนอกเหนือจากการกินนะครับเพิ่นก็สิมีการตักตักตักแล้วก็กลับบ้านเดี๋ยวอีพีหน้าผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบ่ว่าสิเป็นการซักผ้าซักแพรการอาบน้ำอาบท่าเพิ่นก็ได้อาศัยน้ำพื้นนี่แหละใส่ในการกินการอาบเนาะเดี๋ยวอีพีหน้าสิพาไปเบิ่งเนาะน้องนุ่นเป็นไงได้มาเห็นชีวิตแบบนี้แล้ว
โดย ก็รู้สึกว่าคิดฮอดตอนตัวเองยังน้อยเนาะตอนยังน้อยนี่ก็ก็ขุดอยู่น้ำบ่อแบบนี้แต่ว่าเราขุดเป็นน้ำบ่อบ่อดินหั้นน่ะ
โดย
แต่เราขุดใหญ่ๆเนาะมันเป็นอุ้งน้ำหั้นน่ะ
โอ้สร้าง
โดยแม่นแหละน้ำ
สร้างสร้าง
น้ำ
น้ำน้ำสางหั้นน่ะ
น้ำสร้าง
อาๆ
โดยแม่นแหละขุดแบบนั้นแต่ว่าแบบนี้นี่บ่เคยขุดจักเทื่อแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้มาศึกษาเรียนรู้มื้อหน้าเราเอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองก็ได้คือกันเพราะว่าเราก็อยู่บ้านนอกคือกันหั้นน่ะ
ครับ หนึ่งล่ะถ้ามันบ่มีการปนเปื้อนของสารเคมีนี่คือคืออาจจะบ่เป็นหยังหลายเพราะว่าหนึ่งล่ะเข้าใจอยู่ว่าทางเทิงเพิ่นก็สิใช้แหน่บ่ว่าสิเป็นล้างสัตว์ล้างหยังฆ่างัวฆ่าควายล้างขี้งัวขี้ควายขี้หมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีธรรมดา
อืม อืมแม่น แม่น
กว่าสิไหลมาฮอดเรานี่หลายร้อยหลายพันกิโลแม่นบ่ครับ
อืม อืม
แต่ข้อดีคือคันบ่มีการเจือปนของสารเคมีนี่คืออาจจะส่งผล
ก็โอเค
ให้ร่างกายเราบ่ได้หลายถ้ามีเคมีปุ๊บมันสิส่งทันทีเลยเนาะบ้าน
อืม
แม่น
เรามันยากยากบ้านอ้ายยากยากเพราะว่าหนึ่งล่ะการอ่าฉีดยาแหน่ใช้ปุ๋ยใช้ยาในนาข้าวแหน่มันเลยก็เลยยากเนาะเอาเอาจั่งซี้ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะขอบคุณน้องดาวด้วยที่ทำบ่อให้พี่น้องเราได้เรียนรู้นำนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวสิพาไปอาบน้ำอาบท่าไปเบิ่งวิถีชีวิตบ่แม่นว่าแต่พวกเราไปจอบเบิ่งชาวบ้านว่าเพิ่นใช้ชีวิตกันแบบใดนะครับเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
อืม <chuckles>